โยมน้อมใจไปด้วยนะ น้อมใจด้วยในในระหว่างที่โยมท่องอิมินาปุญญากาเมนะ อิมินาอุทิเสนะจะอะไรเนี่ยโยมก็ต้องน้อมใจไปด้วยนึกถึงนึกถึง โยมไม่รู้จักชื่อโยมนึกถึงหน้าไว้ อืม กรวดน้ำทุกวัน นี่แหละที่กำลังจะพูดถึงเรื่องของการให้การที่โยมเป็นผู้มาปฏิบัติธรรม แสดงว่าโยมเป็นผู้มีปัญญา เพราะอะไรเพราะโยมเห็นเห็นประโยชน์ของการปฏิบัติธรรม เห็นประโยชน์ของการถือศีล นะถือเห็นประโยชน์ของการให้ทาน มีใครบวชแล้วไม่ได้เอาเงินใส่ปัจจัยใส่ตู้บ้าง มีไหม มี ฮะ เออใส่ตู้ นะ นั่นก็คือการให้ทานใช่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเป็นการให้ทั้งหมด เราแผ่เมตตาก็ให้สรรพสัตว์ เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง ท่องกลอนให้ฟังนะ คนผู้ให้ใจดีเป็นที่รัก ใจแน่นหนักมักระมุนมิผุนผัน ใครตกยากย่อมมาหาเป็นสำคัญ จิตมุ่งมั่นปันเผื่อช่วยเหลือไป เสียสละประจำทำประโยชน์ เปรมปาโมทย์ให้ทานสำราญใหญ่ เป็นที่รักของชน คนนอกใน ถึงใครๆใจรักมักทำทาน อันนี้เป็น กร ที่ไม่ค่อยสัมผัสเท่าไหร่นะ เราพยายามให้โยม จำแล้ว จำไม่หมดก็ไม่เป็นไรให้โยมเป็นจำเป็นวรรคๆไป โยมจะได้ มีความยินดีในการให้ นะ เข้าใจว่าทุกวันทุกวันนี้สังคมมันมันบีบบังคับให้เราอะ ต้องเห็นแก่ตัวมากขึ้น แต่เราก็ต้องไม่เห็นแก่ตัวจนเกินไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน อืม ถามว่า เรา ช่วงที่ปฏิบัติธรรมหมายถึงช่วงที่เรานั่งกรรมฐานเนี่ย ที่ผ่านมา เรานึกถึงอะไรบ้าง ที่ที่เรานั่งกันไปแต่ละครั้งเนี่ย เราได้นึกถึง สติปัฏฐานสี่ที่ว่ามานี้ไหม โยมนึกถึงใครไม่นึกถึงบ้าง หรือแค่นั่งไปอย่างนั้นเพื่อกำหนดให้ตัวเองมีสมาธิเท่านั้น โยมอย่าลืมเจตนารมณ์ของการบวชเนกขัมมะนะ ให้เราพิจารณาอะไรหนึ่งร่างกาย ความรู้สึก จิตของเรา คิดอะไรอยู่เครียดอะไรอยู่ปล่อยวางไหม นะ มานึกถึงธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนที่พระอาจารย์แต่ละท่านมาเทศให้ฟัง โยมเก็บไปคิดเรียกว่าวิปัสสนา ที่เรานั่งสมาธินั่นเรียกกรรมฐาน รวมกันเป็นวิปัสสนากรรมฐานเอาเก็บคำพวกนี้คำสั่งสอนนี้ไปคิด พิจารณาถึงขันธ์ห้าร่างกายของเรา ขันธ์ห้าเนี่ย ขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์ใช่ไหม อะไรทุกข์บ้างขันธ์ห้าตรงไหนที่มันเป็นตัวทุกข์บ้าง เราคิด นึกถึงมัน ในช่วงที่เรานั่งกรรมฐาน เราต้องนึกถึงตรงนี้ นั่นเขาเรียกว่าเราจะได้อะไรจากการนั่งกรรมฐาน ได้ประโยชน์จากการนั่งกรรมฐาน ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์ คนเราเกิดจากอะไร ดินน้ำไฟลม ใช่ไหม เรามาพิจารณาถึงความเกิดความแก่ความเจ็บความตายไหมในการแต่ที่นั่งแต่ละครั้ง ให้นึกถึง เราก็จะได้ประโยชน์จากการนั่งกรรมฐาน นะ เกิดก็เป็นทุกข์ เจ็บก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์ จะตายยังไงไม่เป็นทุกข์ก็ต้องเตรียมตัวตายต้องอยู่อย่างคนที่ตาย ทำยังไงอยู่อย่างคนที่ตาย คนตายไปแล้วมันก็ไม่มีอะไร ถูกไหมมันก็อยู่ไปวันๆอยู่ไปวันๆเพราะเราต้องเตรียมตัวก่อนที่จะตาย ต้องหมั่นทำความดีสร้างคุณงามความดีอะไรที่เป็นประโยชน์แก่ตนเองแก่สาธารณะแก่คนรอบข้างเราเราก็ทำไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องใหญ่เราก็ทำไป นั่งกรรมฐานเราต้องนึกถึงอะไรอีก อริยสัจสี่ อริยสัจสี่มีอะไร มีทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์คืออะไร ทุกข์คือทุกข์ สมุทัยคืออะไรเหตุแห่งแห่งการเกิดทุกข์เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ นิโรธคืออะไร หนทางดับทุกข์ มรรคคืออะไรผลของการดับทุกข์ ถ้าเราดับทุกข์ได้แล้วผลมันคืออะไร นี่คือมรรค นี่ในสิ่งที่เราควรจะต้องนึกถึงในช่วงที่เรานั่งกรรมฐาน ทำบ้างไหม ทำอย่างที่อาตมาพูดบ้างไหม ทำ อย่างน้อยนั่งครั้งหนึ่งให้นึกถึงเรื่องหนึ่ง ตั้งแต่เราเกิดมานั่งหลับตากรรมฐานนั่งคิดไป สมาธิเรามีแล้ว จิตเราก็จะอยู่กับเรื่องพวกนี้สมองอยู่ที่สมองเราใช่ไหม นั่นก็สมาธิเราเกิดแล้ว เราคิดไปเราเกิดมาตั้งแต่เกิดมาจนเล็กจนโตเนี่ย มีอะไรเป็นสุขจริงๆบ้าง สุขแท้สุขเทียมแยกออกไหม อืม ไอ้สุขทางนอกที่เราสุขทางใจอ่ะ สุขเสร็จปุ๊บมันก็ลืมหายไปนั่นเรียกว่าสุขเทียม สุขแท้คืออะไร สุขแท้คือมัน มันมีความสุขตลอดเวลานั่นเรียกสุขแท้สุขแท้ ทุกข์แท้ทุกข์เทียมคืออะไร แยกให้ออกทุกข์แล้วก็ผ่านไปเรียกว่าทุกข์เทียม ทุกข์ตลอดไปคืออยู่ในนรกเราต้องอยู่ชั่วกับชั่วกรรมต้องอะไรก็แล้วแต่ นั่นก็เรียกสุขไอ้ทุกข์เทียมไอ้ทุกข์แท้ เห็นไหม เราต้องมานั่งคิดว่านี่เกิดมาตั้งแต่เกิดมาจน จนอายุป่านนี้แล้วเนี่ย มีอะไร มันเป็นทุกข์ทั้งนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นทุกข์ ทุกข์ที่กลัวจะไม่พอกิน กลัวจะไม่มีอะไรให้ลูกกินกลัวว่าอนาคตจะพังกลัวว่าจะไม่มีอนาคตทุกทุกอย่าง มีอะไรไม่ทุกข์บ้าง ใช่ไหม เกิดมาก็เป็นทุกข์แล้ว ไม่ได้กินก็ทุกข์หิวก็ทุกข์อีก กินมากเกินไปก็ทุกข์อีก ไม่กินก็ทุกข์กินก็ทุกข์ ใช่ไหม มีอะไรอีกที่มันเป็นทุกข์เกิดมามีอะไร ตอนเล็กๆไม่ได้กินก็ร้องก็เป็นทุกข์เราไม่มีความไม่มีสมองตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่ามันทุกข์อ่ะ มันทุกข์เพราะเราร้องนั่นแหละแต่เราไม่รู้หรอกว่ามันร้อง ใช่ไหมโตมาแล้วต้องกว่าจะมีครอบครัวก็ทุกข์อีก ไปเรียนทุกข์ใจแล้วไม่อยากไปเรียน ใช่ไหมพอเรียนจบ อยากมีแฟนแล้วอยากมีครอบครัวแล้วพอมีครอบครัวทุกข์อีกแล้วเกิดการหึงหวงกันอย่างนู้นอย่างนี้ บางคนไปเช่าห้องอยู่ไปทำมาหากินเงินไม่พอทุกข์อีกแล้ว ใช่ไหม ทุกข์อีกแล้ว อะไรก็ทุกข์ มีลูกพอมีลูกด้วยกันอ่ะเลี้ยงลูกคนเดียวทุกข์อีกแล้ว ใช่ไหมผู้ชายก็ต้องออกไปทำงานพอทำงานคนเดียวหาเลี้ยงทั้งครอบครัวทุกข์อีกแล้ว นะทุกคนมีทุกข์หมด ใช่ไหมกลับมาบ้าน พอถึงสิ้นเดือนตังค์ไม่พอใช้อีกเสียค่าเช่าห้องค่านู่นค่านี่ค่าน้ำค่าไฟค่างวดรถ ตังค์ไม่พอตังค์หมดอีกแล้วทุกข์อีกแล้ว มีแต่ทุกข์ แล้วความสุขมันอยู่ตรงไหน ตอนไม่มีครอบครัวอยากมีครอบครัว พอมีครอบครัวปุ๊บดีใจ ใช่ไหม ดีใจที่มีครอบครัวพอผ่านไปสักพักนึงทุกข์อีกแล้วทุกข์ตามมาอีกแล้ว ไม่มีอะไรสุขจริงสักอย่าง เห็นไหมนี่สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาในช่วงนั่งกรรมฐาน ขันธ์ห้ามีอะไรบ้าง โยม
กายเวทนาสัญญาสังขาร
แปลให้ฟังหน่อยสิ
กายก็
กายคือร่างกายของเราสังขารใช่ไหมสังขารคืออะไร
กายเวทนา ขาดคน
ฮะ
ขาดคน
ความคิดปรุงแต่งนะอ่าแล้วอะไรอีก ฮะ เมื่อกี้ว่าใหม่อะไรเรื่องเรียงเรียงดิ มีอะไรมั่ง
กาย
กาย
รูปรูปเวทนาสัญญาสังขาร
ทุกข์เวทนาสัญญาสังขารใช่ไหมสัญญาคืออะไร
สัญญาความจำได้
จำได้หมายรู้สัญญา วิญญาณคืออะไร
ตัวรู้
ฮะ
ตัวรู้
ตัวรู้ มีใครไม่รู้บ้างไง ขันธ์ห้าคืออะไร เราต้องมาเรียนรู้เราในเมื่อเรามาตั้งใจมาศึกษาธรรมะแล้ว เราตั้งใจที่จะมาปฏิบัติกรรมฐานเพราะฉะนั้นอะไรไม่รู้ อย่างวันนั้นอาตมาที่มาเทศให้ฟังวันแรกอยากให้โยมมีปฏิสัมพันธ์กัน เพราะคนที่มาเทศให้โยมฟังจะได้รู้ว่าโยมได้อะไรไปบ้าง อยากให้โยมถาม โยมอยากรู้อะไรไม่เข้าใจอะไรให้ถาม เพราะพระเองก็ไม่รู้ว่าโยมรู้อะไรบ้างพูดไปแล้วก็ไม่รู้ว่าอาจารย์ที่ผ่านมาพูดอะไรไปบ้างแล้ว อืมก็อยากให้โยมอ่ะ มีปฏิสัมพันธ์กันบ้าง แลกเปลี่ยนความคิดกันบ้าง โยมอยากรู้อะไรก็พูดถามมา อยากให้โยมปุจฉาวิสัชนา อย่างนี้ โยมก็จะได้ไม่ง่วง โยมก็จะได้มีสมองมีสมาธิในการฟัง แล้วก็อยากรู้อะไรไม่เข้าใจจะได้ถามถามทันที อยากให้โยม มีลักษณะของการเสวนาธรรมกัน ไม่ใช่มาฟังธรรม มันจะได้ประโยชน์มากกว่า จริงไหม โยมอยากถามอะไรบ้าง
อยากให้อาจารย์ นั่งนะคะ
ฮะ
อยากให้อาจารย์สอนอีกนะคะ
สอน
สิ่งที่ไม่ควรรู้ก็รู้ขึ้น
อืม
สิ่งที่รู้แล้วก็รู้เพิ่มอีก
อืมก็ อยากจะสอนนะนะ แต่ก็ไม่รู้จะสอนอะไรนะ บางทีอาตมาเนี่ย อธิบายไปมันก็อธิบายสั้นๆถ้าโยมไม่เข้าใจโยมก็ถามได้นะ อืมเพราะอาตมาคิดว่าอธิบายไปอ่ะแม้แต่อธิบายสั้นๆ ถ้าโยมเป็นผู้มีปัญญาโยมก็จะเข้าใจ แต่ไม่รู้ว่าอาตมาจะคิดถูกหรือเปล่าคิดเข้าข้างตัวเองไปหรือเปล่าประมาณเนี้ย อืม เพราะฉะนั้นอยากให้โยมถามด้วย อยากให้อธิบายอะไรเพิ่มเติมก็ให้ให้บอกมานะ เรื่องของการ นั่งสมาธิ โยมอาจจะเคยได้ยินว่าให้ ภาวนาพุทโธ ใช่ไหม ให้โยมมากำหนดจิตในการที่มา ตามดูรู้ทันในช่วงของลมหายใจ หรือ ความรู้สึกเวทนาต่างๆให้เราตามดูรู้ทันมัน ได้ไหมเราทำได้ไหม เรารู้ทันอารมณ์ตัวเองไหม ตอนนี้เราเกิดอะไรขึ้น ความรู้สึกเราเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ณตอนนี้ ที่นั่งอยู่ ถามโยมนี่หน่อยโยมที่นั่ง นั่งยิ้มยิ้มโยมรู้สึกไงบ้างตอนนี้ที่นั่งอยู่นี่ ฮะ ก็ดีดียังไง ได้ความรู้เยอะ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมบ้าง เออบางทีอาจารย์มาเข้าใจอยากรู้แต่ไม่รู้จะถามยังไง เรียบเรียงประโยคไม่ได้ อาจจะบอกบอกโยมว่าให้พูดมาเดี๋ยวอาตมาจะเข้าใจเอง อืม <laughs> เดินจงกรม ครั้งที่แล้ว โยมได้อะไรจากการเดินบ้าง แต่ที่อาตมาเห็นแน่ๆอีกอย่างนึงคือโยม ได้ความตั้งใจ ตั้งใจฟังซ้ายย่างเหยียบ โยมได้แค่นั้นใช่ไหม เวลาเท้าโยมเนี่ยสัมผัสพื้นเนี่ย จิตของโยมไปอยู่ที่ปลายเท้าไหมที่เวลาสัมผัสพื้น รับรู้ไหมว่าพื้นเท้ามาสัมผัสพื้น สัมผัสพื้นแล้วรับรู้แล้วรับรู้อะไรจากจากการที่เท้าไปสัมผัสบ้าง พื้นมันเย็นไหม เราไปเหยียบก้อนกรวดไหม เราเดินวางเท้าไม่ดีไหมข้อพลิกไหม เรารู้ตรงนั้นไหม หรือเราตั้งใจฟังแค่ว่า พอเหยียบปุ๊บอ่ะขวา เตรียมเอียงแล้วอ่ะซ้ายเราเอียงแค่นี้เรารับรู้เราตั้งใจแค่นั้นหรือเปล่า การเดินจงกรมอ่ะมันไม่ใช่ว่าเจตนาให้เรามีสติอยู่ที่เท้าอย่างเดียวนะ ให้เรารู้ ตามดูรู้ทันความรู้สึกที่เราเหยียบไปแต่ละครั้ง มันมีความรู้สึกอะไรบ้าง อืม เวลาที่เรายกเอาซ้าย เราขวาขาขวาเราก็จะเอียงใช่ไหม เราเอียงใช่ไหมเอียงแล้วเรารู้สึกยังไงมันงนเงนงนเงนไหม ระวังไหม เราระวังเราระวังจะล้มระวังที่จะโอนเอ็นเพราะเรามีสติ แต่เราไม่ได้ไปทันนึกว่ามันมีสติตรงนั้น เหมือนที่ยกตัวอย่างคราวที่แล้วที่เรากินข้าวเรารู้เรามีสติ ถ้าไม่มีสติจะยกช้อนได้ไง แต่โยมมีสติที่รู้ไหมว่าเรามีสติยกช้อน
บางครั้งก็เผลอ
อ่าเราเผลอเพราะทำความเคยชินไง เราไม่มีสติที่ไปรับรู้ว่าเรามีสติไง เนี่ยที่ตามความหมายของมัน ถ้าถามโยมมีอะไรถามไหมโยมบอกไม่มีค่ะถ้าโยมตอบมาโดยที่โยม ยังไม่ได้มีสติโยมที่เราเรียกว่าสัญชาตญาณเพราะเราทำบ่อยๆเออเพราะโยมยังไม่ได้ตั้งสติเลย ใช่ไหมแต่ถ้าถามว่า ให้นึกดูดีๆโยมก็อ๋อ ก็อยากถามจริงๆในใจก็อยากจะถามแต่ไม่รู้จะถามยังไง ใช่ไหม แต่โยมไม่ตอบไอ้สิ่งที่คำตอบที่จริงใช่ไหมโยมอยากรู้แต่ไม่รู้จะถามยังไง แต่โยมบอกไม่มีอะไร เป็นสัญชาตญาณโยมไม่มีสติในการตอบใช่ไหม นี่คือความจริง ตามดูรู้ทัน เนี่ย มันลึกซึ้งนะการนั่งกรรมฐานเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรานั่งกำหนดจิตให้เป็นสมาธิอย่างเดียวเราต้องตามดูรู้ทัน ทุกอารมณ์ มันฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่ยากนะ แต่มันไม่ยากเลยถ้าเราทำใจให้นิ่งๆทำใจให้เป็นกลางไม่ไปเคร่งเครียดกับมันเกินไป อย่าไปตั้งใจเกินไป เหมือนตอนที่เดินจงกรมมาบอกอย่าตั้งใจ ไม่ต้องตั้งใจ ให้โยมเป็นธรรมชาติมากที่สุด